อันนี้จะเป็นของพี่แมนนะทุกคน นนนน รถมันเบานะทุกคนแล้วดินก้อนมันใหญ่เลยนะ ไปเป็นบาท เรามาดูพี่ใหญ่กันว่าจะเข้าลึกไม่ลึกอ่ะ คน เอาเรื่องนะ พี่ใหญ่ก็พอเข้าอยู่นะแต่ว่าอีก้อนเนี้ยเอาไปไม่ได้นะผมก็สวัสดีนะทุกคนอยู่กับเรานะครับทีมงานโชกุน วันนี้เรามาถ่าย รถไถให้เพื่อนๆดูกันนะวันนี้มีตั้ง3ค่ายเลยนะโอ้เสียงแหบไปแล้ว มีคูโบต้านะครับมีสกิแล้วก็มีฟอร์ดนะครับ ก็เป็นคนแถวบ้านผมหมดเลยนะ คูโบต้าตัวนี้เป็น L5018 นะครับของลุงศักดิ์นะครับ ส่วนอิสกิไปคู่กับคูโบต้าตรงนู้นของลุงชัดนะครับ NT54 นะครับของพี่แมนก็จะเป็น L3608 ส่วนของ ลุงคนนี้ก็อยู่แถวบ้านเหมือนกันแต่จำชื่อเขาไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะ เป็นฟอร์ด 6610 นะครับแต่ไม่รู้แท้หรือเปล่านะ ดูยากเหมือนกันครับ เสียงท่อนุ่มนะไม่ดังเกินไปนะครับ มีพี่ใหญ่มาคันเดียวนะวันนี้ นอกนั้นน้องเล็กหมดเลยนะครับ ก็นาที่นี่เขา เคยให้เช่าอยู่นะแล้วทีนี้เขาทำไม่ไหวนะครับเจ้าของก็เลยจะมาทำต่อนะครับ ดินแตกระแหงเอาง่ายๆนะดูดิ4 คันนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถกันเลย ไปดูที่ว่าข้างบนเป็นไงพี่แมนนะทุกคน นนน รถมันเบานะทุกคนแล้วดินก้อนมันใหญ่เลยนะ ไปเป็นบางเลยนะ ก็ไม่รู้ไปติดตรงไหนมานะกี่ดินพอกเต็มเลย ก็จะไถเข้าสู้รถใหญ่ไม่ได้นะครับรถเล็กก็จะเอาหน้าดินเปิดได้เฉยๆนะครับ ส่วนรถลุงชัดมานิ่มๆเลยนะเราจะฟังดิว่า เสียงจะหล่นสักแค่ไหนแล้วจะดูดิว่าจะเข้าเยอะกว่ากันหรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้พี่ใหญ่ยังไงก็เข้าอยู่แล้วนะฟอร์ดอะ เพราะรถใหญ่นะครับฟอร์ดนี่ชอบดินแห้งนะ คุยกระจายเลยล่ะ กระดกกระดกกระดกของอาจารย์เงียบหน่อยนะอาจารย์เป็นคานล่างนะครับ นี่อันนี้ค่อยๆ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะ แต่ เข้านิดๆหน่อยๆนะครับแต่จะเข้ากับของพี่แมนหน่อยเพราะพี่แมนเขาไม่ได้ตั้งนะ นี่ เรามาดูพี่ใหญ่กันดีกว่า แทบไม่ต้องนั่นเลยนะพี่ใหญ่นี่จะแพ้ดินเหนียวนะ แต่ถ้าดินแห้งนี่มาเหอะสู้ได้หมดเนาะ โน่นแล้วลุงศักดิ์ไถตรงน้ำอยู่นะ ดังวีดวีดวีดเลย เทอร์โบเขามาใส่นอกโรงงานนะนอกทางนอกนะครับเอามาใส่ทางนอกแทน ซื้อตัวธรรมดามาแล้วก็ เอามาทำเองนะครับ นี่เรามาดูพี่ใหญ่กันว่าจะเข้าลึกไม่ลึกอ่ะ โอ้ เอาเรื่องนะ พี่ใหญ่ก็พอเข้าอยู่นะแต่ว่าอีก้อนเนี้ยเอาไปไม่ได้นะหนักจัดนะ เดี๋ยวเราไปดูผานบุกเบิกดิผาน4นะครับว่าเป็นยังไง โอนอันนี้ก็จะถ่ายเข้าลึกหน่อยนะโหขูดเป็นก้อนเลย ลุงศักดิ์นะครับลุงศักดิ์ พอเป็นผานบุกเบิกแท้ๆเลยนะตัวนี้ นี่ ก็เข้าอยู่นะครับ แต่จะเป็นก้อนใหญ่กับเขานะเพราะผานมันห่างนะครับ นี่ ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวดินแข็งจริงแข็งมากนะครับ ครับเราขึ้นมานั่งอยู่กับลุงชัดนะทุกคนก็จะสั้นหน่อยนะ เพราะว่าร่องรถเกี่ยวมันวิ่งขวางไว้นะ โอ้ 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 โอ้สุดยอด โอ้ โอ้ย ครับลอย ครับข้างบนรถก็จะเป็นอาการนี้นะทุกคนรถมันเป็นรถเล็ก น้านี่เขาปล่อยให้มันดินแตกเลยแข็งโป๊กเลยนะ แล้วก็จะทำต่อนะครับก็ โอ้ดูพี่ใหญ่ไปนิ่งๆไงนะ นะครับอันนี้รอยฟอร์ดไถนะอันนี้รอยคูปต้านะ ก็ก้อนขี้แตกก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับใหญ่ก็เล็กนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน เพราะว่าเรามานี่เขาจะเสร็จกันอยู่แล้วนะ นี่พี่แมน ตกล่องรถเกี่ยวนะทุกคน หมด คน <coughs> ไปเป็นบางอะ นี่ถึงตรงนี้ก็หมูแล้วทุกคน แต่จะไม่ค่อยเข้าไอ้ตรงหญ้านี่แหละหญ้าขนมันเยอะ นี่อันนี้อาจารย์ชัด นะครับได้หนูมาตัว น้อย จะกินกันหมดป่ะไม่รู้นะ แต่เรารอดูอีกนะว่าจะมีอีกป่ะนะ ก็เหลืออีก200-300ก็จะเสร็จกันแล้วนะ โอ้ ฟังเสียงเนี่ย จะเข้าแค่ริมนี้นะริมในไม่เข้า นี่ขอจานชัดมาละ นี่ก็เสร็จแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะ มาคืองานฉุกละหุกไปหน่อยนะทุกคนเดี๋ยววันหลังผมจะ มาถ่ายให้ดูใหม่นะทุกคนก็วันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายไปแล้ว